Kick.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูสายฝนทรงศรีนะคะ หรือที่เรียกสั้นๆ คือครูฝนนะคะ วันนี้ครูฝนจะมาสอนเด็กๆเขียนตัว F F มาดูขั้นตอนการเขียนกันเลยค่ะเด็กๆ ง่ายมากเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆ เห็นเลขหนึ่งไหมคะ และลูกศรชี้ลงขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะจับดินสอของเราแบบนี้นะคะ แต่ครูฝนจับเป็นปากกานะคะ ลากจากข้างบนลงข้างล่างแล้วนะ ช้าๆนะคะเด็กๆ ถ้าเรารีบมันจะไม่สวยนะคะ เด็กๆลากลงมา ช้าๆครูฝนขอจับสั้นๆ เหมือนที่เด็กจับดินสอ เด็กๆจะได้เขียนสวยๆนะคะ พยายามให้อยู่ในเส้นประนะคะ เด็กๆจะได้ตรงค่ะ สองก็คือลากจากซ้ายไปขวานะคะ เด็กๆดูนะคะ จิ้มจากตรงนี้ค่ะ ช้าๆค่ะ ช้าๆ จบเส้นแล้ว สาม อีกเส้นหนึ่งนะคะ เด็กๆ เหมือนกันเลยลากจากซ้ายไปขวา อ่า ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้ครูฝนจะเขียนตัว F ให้ดูอีกรอบหนึ่งโดยไม่มีรอยปะแล้วนะคะ หนึ่ง ลากลงมา จากข้างบนลงข้างล่าง สอง ขีดจากซ้ายไปขวาข้างบน อีกหนึ่งเส้นนะคะ ซ้ายไปขวาเหมือนกัน เห็นไหมคะ อ่า เด็กๆรู้จักการเขียนตัว F ไปแล้ว ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดหน้า สามสิบสาม กันเลยค่ะเด็กๆ ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้นะคะครูฝนก็มาสอน หน่วยที่ห้า อวัยวะรับสัมผัสเรื่อง หูฟังนะคะคำสั่งเขาบอกว่าเด็กๆระบายสีอักษร F ที่ซ่อนอยู่ในภาพตามคำสั่งต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ระบายสีเขียวอักษร F ที่ซ่อนอยู่ในภาพของต้นไม้ นะคะ ข้อสอง ระบายสีแดง อักษร F ที่ซ่อนอยู่ในภาพของแตงโม ข้อที่สามนะคะเด็กๆ ระบายสีเหลือง อักษร F ที่ซ่อนอยู่ในภาพดอกทานตะวัน เดี๋ยวเรามาเรียนรู้สีกันก่อนนะคะเด็กๆ อ่ะ สีเขียวใช่ไหมคะ หนึ่ง สีเขียวภาษาอังกฤษเรียกว่า green green สีเขียว สอง สีแดง ภาษาอังกฤษเรียกว่า red red สีแดงนะคะเด็กๆ และสีสุดท้าย yellow yellow สีอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ yellow คือสีเหลืองนั่นเอง เดี๋ยวเรามาทำใบงานกันก่อนนะคะเด็กๆ ง่ายมากเลย ก่อนอื่น ครูฝนจะเขียนตัว F ก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นรอยปะตัว F ไหมคะ อีกรอบนึงนะคะ ลากจากข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็ขีดจากซ้ายไปขวาด้านบนเส้นแรก แล้วก็ขีดอีกหนึ่งเส้นนะคะอ่าพอเราเขียนตัว F เสร็จแล้ววางดินสอค่ะ แล้วหยิบสีเขียวขึ้นมา ระบายเขาบอกว่าระบายสีเขียวอักษร F ที่ซ่อนอยู่ในต้นไม้ เอ๊ะต้นไม้อยู่ไหนนี่ใช่ไหม นี่ต้นไม้ไหม ไม่ใช่ นี่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ นี่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ นี่ใช่ไหมคะ ใช่ แล้วตัวไหนคือตัว F นะ ตัวนี้ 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 หรือตัวนี้ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ใช่แล้วค่ะเด็กๆครูฝนเจอแล้วตัว F อยู่นี่ แล้วก็ใช้สีเขียวของเรานะคะ ระบายสีตัว F ครูฝนระบายแบบที่เราเขียนดีกว่าลากจากข้างบน เห็นไหม อย่าให้ออกนอก ตัว F นะคะ เดี๋ยวจะไม่สวย อ่า ลากจากข้างบนนะ แล้วก็ ซ้ายไปขวา แล้วแต่เด็กๆนะคะ การระบายสีไม่ได้กำหนดอะไรมากนะคะ ขอให้ทำตามคำสั่งให้ถูกต้องก็พอ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่หนึ่งเสร็จแล้ว ข้อสองเขาบอกให้หยิบสีแดง มาระบายสีตัว F ที่อยู่ในแตงโม ไหนนะ นี่ F หรือเปล่า ไม่ใช่ F หรือเปล่า ไม่ใช่ F หรือเปล่า ใช่แล้ว มันเล็กมากนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะ ครูฝนก็ พยายามระบายเหมือนเด็กๆเลย ต้องฝึกระบายสีนะคะ ปัดออกหน่อย อ่า เสร็จแล้วแตงโมเสร็จแล้ว โอ้ มี มีแตงโมอีกหนึ่งชิ้นนี่นะ ที่มีตัว F ซ่อนอยู่ นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ นี่ เจอแล้ว สีแดงของเรา อ่า ตัว F เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เปลี่ยนสีค่ะ คำสั่งข้อที่สามคือ ระบายสีเหลือง ตัว F ที่ซ่อนอยู่ในดอกทานตะวันอยู่ไหนเนาะ นี่ นี่หรือเปล่าตัว F ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เราก็หยิบสีเหลืองแล้วมาระบายให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆค่ะ จะได้รู้จักตัว F ค่ะ ต่อไปนะคะ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ ถูกต้องนะคะ เด็กๆ ใช่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเด็กๆ อ่า เสร็จแล้วค่ะไปงาน
ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัด หน้า สามสิบห้า กันเลยนะคะเด็กๆ ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ่ะ เด็กๆค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยที่ห้า อวัยวะรับสัมผัส เรื่องจมูกดมกลิ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำสั่งเลยนะคะ เด็กๆสังเกตภาพเด็กผู้ชายอ้วนกำลังดมกลิ่นอาหาร แล้วฝึกเขียนอักษร F ตามรอยประ และฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ เด็กๆอ่านออกเสียงคำศัพท์ตามครูฝนนะคะ คำนี้อ่านว่า fat F A T fat แปลว่าอ้วนนะคะ คำที่สอง fan F A N fan แปลว่าพัดนะคะ คำที่สาม F O O D food food แปลว่าอาหารนะคะ แล้วเรามาเขียนตัว F กันเลยค่ะ คำแรกคือคำว่า food ตัว F ครูฝนสอนไปแล้วใช่ไหมคะว่าลากจากข้างบนลงข้างล่าง แล้วขีดข้างบน ลากจากซ้ายไปขวาสองเส้นนะคะ อ่า จับดินสอแบบนี้เลยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ตัว F นะคะ อ่า ตรงไหนที่มีรอยปะนะคะ เด็กๆ เขียนหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เด็กๆ อย่าลืมทำงานที่คุณครูมอบหมายให้สำเร็จด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ